คลิปที่แล้วไม่รู้ว่าคอยทำอะไรไปบ้างนะคะทุกคนแต่อยากบอกว่าปลูกองุ่นคือคุณจะต้องส่องทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องมาคอยตัดหนวดแล้วก็คอยมามัดเขาค่ะ เพราะว่าเขาโตเร็วมากเลยนะคะ อีกอย่างที่เราต้องดูทุกวันเพราะว่ามันมีโรคแมลงนะคะ อาจจะมีหนอนมีไข่มันลงแมลงนะคะ ทุกคนเราต้องคอยส่องทุกทุกวันจริงๆค่ะอ๋อจำได้ว่าคลิปที่แล้วเราฉีดไตรโคเดอร์มาไปใช่ไหมคะทุกแล้วก็บอกว่าจะฉีดทุกอาทิตย์นะคะ แต่ว่าทีนี้เรามีโรคแมลงเพิ่ม รอบนี้ก็จะไม่เป็นไตรโคเดอร์มานะคะ แต่จะเป็นบิวเวอเรียนะคะ ทั้งไตรโคและบิวเวอเรียไม่ใช่สารเคมีนะคะ ทุกคนเป็นราชนิดหนึ่งเนาะ เรียกว่าเป็นสารชีวพันธุ์ที่ปลอดภัยใช้แล้วคนใช้ก็ปลอดภัยนะคะ ทุกคนไม่เป็นอันตราย ถ้าอยากรู้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ ว่ามีประโยชน์ยังไงบ้างเนาะ หลักๆที่คอยศึกษามาคร่าวๆนะคะ เอาคร่าวๆเนาะไตรโคเดอร์มาเขาจะเป็นเชื้อราดีนะคะกำจัดเชื้อราหลายๆพวกทุกชนิดทั่วๆไปนะคะ ส่วนบิวเวอเรียก็จะเป็นราอีกชนิดหนึ่งนะคะ ช่วยกำจัดหนอนแมลงเพลี้ยนะคะ เขาจะไปกินไปพวกหนอนแมลงต่างๆนะคะ อยากรู้เพิ่มเติมก็ไปศึกษาดูต่อ พอครบหนึ่งเดือนแล้วเราก็จะมาใส่ปุ๋ยกันนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นปุ๋ยที่ทางร้านเขาให้ เขาจะให้มาสองถุงนะคะ มีถุงเล็กกับถุงใหญ่ เขาบอกว่าหนึ่งต้นให้ใช้ครึ่งหนึ่งของถุงเล็ก แต่ว่าเราลองตักไปแล้วหนึ่งช้อนแล้วรู้สึกว่ามันพอแล้วนะคะ เขาก็เลยใส่ช้อนเดียวเลยนะคะ ทุกคน ใส่หนึ่งช้อนพูนๆเลยนะคะ ทุกคน ก็จะใส่ปุ๋ยทุกๆสิบวันนะคะ ที่ทางร้านให้มาเป็นปุ๋ยยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะคะ ถ้าจะไม่ผิดก็น่าจะใช่ปุ๋ยสูตรนี้แหละ ในวันที่เราใส่ปุ๋ยเราก็ได้มาตัดหนวดแล้วก็ทำการมัดอีกรอบนะคะ ทุกคน เพราะว่าองุ่นเราโตเร็วจริงๆนะคะ เท่าที่สังเกตนะคะองุ่นเขาจะโตแบบไม่เหมือนกันนะคะไอ้ตรงกลางเนี่ยเป็นพันธุ์ไบโคนัวเนี่ยค่ะ ต้นกำลังมัดอยู่ เขาจะเล็กๆนะคะ ไม่อวบเหมือนสองต้นที่เหลือนั่นนะ อาจจะเป็นเพราะสายพันธุ์หรือว่าเป็นเพราะที่ติดตามมาอันนี้ไม่รู้จริงๆนะคะ ดูต่อไปว่าเขาจะเติบโตได้ดีไหมนะคะ เห็นคราบขาวๆที่ใบไม่ต้องตกใจนะคะ ทุกคนนี่เป็นคราบของบิวเวอเรียที่เราฉีดไปนะคะเมื่อกี้เพราะว่าบิวเวอเรียเขามีสารจับใบนะคะทุกอ๋อลืมบอกไปค่ะ ฉีดบิวเวอเรียต้องฉีดห่างจากไตรโคเดอร์มาเจ็ดวันนะคะ คือถ้าจะจำง่ายๆก็คือฉีดไตรโคเดอร์มาอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็ฉีดบิวเวอเรียแบบหลังจากใส่ปุ๋ยเสร็จก็รดน้ำตามเลยนะคะ เห็นพลาสติกที่คลุมอยู่นี่ไหมคะทุกคน อันนี้กะว่าจะเอามากัน เพราะข่าวว่าจะมีฝนตกแต่พอมาจริงๆก็คือกันได้ไหมบอกเลยว่า <laughs> นะคะ คือฝนมาพร้อมกับลมยกใหญ่เลยนะคะ แล้วก็พัดอัปปิวว่อนไปเลย เราก็ได้แก้มัดค่ะ พลาสติกที่คลุมออกไปเลยไม่มีประโยชน์เลยจริงๆ ผ่านไปเดือนนิดๆแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะมาเอาเทปที่พันตากับต้นตอนี้ออกนะคะพอจะใช้คัตเตอร์ค่อยๆกรีดเขาออกนะคะ เพราะว่าแน่นมากเลยค่ะทุกคนเขาพันมาแบบอย่างแน่นเหนียวเลยนะคะทุกคน ส่วนของใบองุ่นตอป่านะคะ ที่อยู่ข้างล่างนี้ตอนแรกว่าครบเดือนแล้วจะเด็ดทิ้งใช่ไหมคะ ทีนี้ ไม่น่าจะเด็ดทิ้งนะคะ เดี๋ยวให้เขาเหี่ยวแห้งแล้วก็ตายไปเอง และนี่คือต้นองุ่นที่เราใส่ปุ๋ยไปครบสิบวันแล้วนะ เพื่อจะได้จำง่ายๆ คอยจะใส่ปุ๋ยทุกวันที่สิบ ยี่สิบ และสามสิบนะคะ อาจจะมีคาดเคลื่อนบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ อาจจะเลยสิบวันหรือไม่ถึงสิบวันดีก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วมารอดูการเติบโตของเขาในคลิปหน้านะคะ